สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะมาพบกับตัว หนึ่งหนึ่งหนึ่งหก นะครับ เกียร์ ตัวนี้เป็นเกียร์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งหก นะครับ เดินหน้าสามเกียร์ถอยหลัง หนึ่งนะครับ อัตราทดก็มี นี่ครับ เดี๋ยวอันนี้คือเวลาที่ส่งไปเราจะถอดไปแบบนี้นะครับ ถอดไปแบบนี้ แล้วก็ท่าน ไปถึงท่านก็เอาออกจากกล่องจากลังนะครับ พอออกจากลังปุ๊บท่านดูตำแหน่งตัวนี้อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วเราจะขันน็อตตรงนี้ไปแค่ แค่เบามือนะครับ สุด สุด สุดตึงมือ สุดเบามือแบบนี้นะครับ ไปถึงท่านจะรู้เลยนะครับ ว่าน็อตถอนหรือไม่ถอน ถ้าน็อตถอนแสดงว่า สั่นสะเทือนนะครับ สะเทือนมากนะครับ ก็กะว่าไม่สะเทือนหลุดนะครับ ตรงนี้เราขันไว้แบบนี้ ประเก็นตรงนี้เป็นประเก็นนะครับ ฉะนั้นเราจะกันไม่ให้มันแตกนะครับ แต่บางทีมีฉีกมีอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าตัวนี้ใช้กันน้ำมัน น้ำมันเกียร์ น้ำมันเครื่องนะครับ ในเกียร์จะไม่มีอะไรนะครับ แต่เพื่อความชัวร์เราควรจะพลิกดูนะครับ ว่ามีอะไรอยู่ในนี้ไหม ไม่มีนะครับ นี่นะครับ อัตราทดก็ ขึ้นอยู่กับเกียร์เลยนะครับ เฟืองเยอะนะครับในนี้นะครับ นี่นะครับ ในนี้มีเฟืองเยอะ เยอะมากนะครับ มีสามเกียร์เลยมีเฟืองจำนวนมากนะครับ แบบนี้ การใส่เกียร์ไปเกียร์ก็จะ สับไปตาม เฟืองต่างๆนะครับทำให้ มีการอัตราทดนะครับ เดี๋ยวเรา ดูประกอบเลยนะครับ เราก็ดูประกอบ เราก็ถอดน็อตตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ตัวที่เราให้ไปนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ รุ่นที่ท่านสั่งนะครับ จะเป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกพร้อม สเตอร์ หรือ หนึ่งหนึ่งหก พร้อม รูสปาย หรือว่า พร้อมยอยนะครับ ก็จะมีอยู่ หลายรุ่นนะครับ เวลาเราใส่นะครับ เราก็ให้คันเกียร์ตัวนี้อยู่ตรงกลางนะครับ ให้ลงไปในร่องนี้นะครับ ดูให้ลงร่องแบบนี้นะครับ เกียร์ คันเกียร์ต้องลงร่อง มันก็จะพอดีแบบนี้นะครับ ค่อยๆวาง นะครับ ยกขึ้นยกลงได้ นะครับ ยกแบบนี้ แล้วเราก็ใส่ น็อตเข้าไปประคองไว้ก่อนนะครับ ใส่น็อตประคอง สองข้างตรงข้ามแบบนี้นะครับ ใส่น็อต สองข้างตรงข้ามกัน เสร็จแล้วเราก็ขัน ให้ตึงด้วย กุญแจนะครับกุญแจแหวนนะครับใครมีแหวนก็ขันด้วยแหวนมีปักตายก็ขันด้วยปักตาย แต่อย่าลืมนะครับก่อนใส่เติมน้ำมันเครื่องก่อนนะครับใส่เข้าไปครึ่งหนึ่งนะครับประมาณ แปดร้อยมิลลิลิตรนะครับ หรือหนึ่งลิตรก็ท่วมไปนะครับก็ใส่แค่แปดร้อยหรือครึ่งลิตรก็พอนะครับหรือถ้าใส่ไปแล้วเรางัดตัวยางตัวนี้ออกก็ได้นะครับแต่งัดลำบากนะครับเพราะฉะนั้นควรจะใส่น้ำมันเครื่องก่อนนะครับใส่น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องถ้าเราออกกำลังงานหนักนะครับทำงานหนักควรเป็นน้ำมันเกียร์นะครับเบอร์เหนียวเหนียวนะครับน้ำมันเกียร์เบอร์แปดสิบ แปดสิบเก้าสิบนะครับแต่ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องก็ใช้ได้นะครับสำหรับเครื่องยนต์ที่ไม่ เรียกว่าไม่ออกกำลังมากนะครับจะใช้พวกเครื่องยนต์สิบสามแรง เครื่องยันมามาฉุดอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องเป็นน้ำมัน เหนียวเหนียวหน่อยนะครับเพื่อ ลดการเสียดสีแล้วก็ทำให้ มีความทนทานมากขึ้นนะครับ ทีนี้พอใส่เข้าไปแล้วเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้อุปกรณ์ที่มีก็คือมีรุ่นนี้นะครับเป็นยอยอันนี้สำหรับ เป็นยอยนะครับยอยเสียบเข้าไป นะครับจะใช้ใช้สำหรับยอยก็ได้แบบนี้นะครับเป็นยอย หรือ จะเป็นสเตอร์นะครับเป็นรุ่นสเตอร์ก็คือจะมีสเตอร์ตัวนี้นะครับ มีสเตอร์ อัดสเตอร์เข้าไป แบบนี้นะครับมีสเตอร์แล้วก็มีที่ขันล็อกมีแหวนล็อกกันออก ก็ได้หรือขันล็อกเฉยๆอย่างนี้นะครับ ทีนี้สเตอร์เนี่ยสเตอร์ก็ต้องใช้พร้อมกับโซ่นะครับ หลายคนถามว่าสเตอร์รุ่นอะไรนะครับเบอร์แปดสิบนะครับ เราจะมีเบอร์แปดสิบเบอร์เก้าสิบ เบอร์เจ็ดสิบเบอร์หกสิบนะครับ แต่ตัวที่เราใช้อยู่จะเป็นสเตอร์เบอร์หกสิบนะครับ ตัวเบอร์หกสิบนะครับสเตอร์ชุดนี้โซ่ก็โซ่หกสิบนะครับ นี่นะครับจะมีเขียนหกสิบอยู่ นะครับหกสิบ ชัดไหม นี่นะครับหกสิบ สเตอร์หกสิบโซ่หกสิบนะครับแล้วเวลาตัวนี้ใส่สเตอร์ตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับ เราจะดึงโซ่หกสิบ เราก็ต้องใส่สเตอร์หกสิบด้วยนะครับเวลาที่เรา จะออกไปทำงานนะครับสเตอร์หกสิบนะครับเราจะมีสามนิ้วห้านิ้วตัวนี้ห้านิ้วนะครับสามนิ้วจะเท่านี้ห้านิ้ว รูประมาณหนึ่งนิ้วนะครับสามนิ้วห้านิ้วใส่ไป แล้วก็มี เจ็ดนิ้วแปดนิ้วนะครับก็จะมีขนาดต่างๆนะครับตั้งแต่สิบสามฟัน เอ่อสิบสามฟันสิบเก้าฟันยี่สิบเจ็ดฟันสามสิบห้าฟันนะครับ ตัวนี้นะครับสเตอร์ เราก็ ถ้าเป็นสเตอร์ก็ต้องเป็นสเตอร์ชุดแบบนี้นะครับถ้าท่านสั่งก็แบบชุดก็มี แบบแยกชิ้นก็มีนะครับท่านก็สั่งสามารถแยกสั่งได้เลยดูหน้าเว็บได้เลยนะครับ นี่นะครับ โซ่ก็มีหลายขนาดนะครับมีหนึ่งเมตรตัวนี้หนึ่งเมตร หนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรสูงสุดนะครับยาวนะครับพร้อมข้อต่อนะครับจะมีข้อต่อไว้ให้ด้วยอย่างนี้นะครับ หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูตรงที่เป็น ยอยนะครับตรงยอยเนี่ยจะมีตัวนี้ อ่าถ้าเป็นสปายรุ่นสปายตัวนี้นะครับเป็นจำปานะครับเอาไว้ต่อ นะครับไว้ใส่มูเล่นะครับเรากรณีเราเอาไปสวมมูเล่ตัวใหญ่ทีนึงนะครับ หรือเนี่ยเอามาต่ออย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าท่านมียอยอยู่แล้วท่านก็เอาตัวเนี้ยไปเชื่อมต่อติดกับยอยเลยแบบนี้นะครับ เชื่อมยอยนะครับ แล้วก็การทดนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ test test ให้ดูเลยนะครับใส่เกียร์ให้ดูเลยนะครับ อัตราทด อัตราทดนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เกียร์ว่างนะครับ เกียร์ว่างพอเราใส่เกียร์หนึ่งนะครับนี่จะมีอยู่หนึ่งสองสามแล้วก็เกียร์ถอยเกียร์หนึ่งกับเกียร์ถอยตรงข้ามกันนะครับ เกียร์หนึ่งนะครับผลักไปทางโน้นหนึ่งนี่นะครับ เกียร์หนึ่งก็คือเนี่ย เกียร์หนึ่งตัวนี้จะหมุนอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ต่อหนึ่งนะครับ สิบเอ็ดจุดห้า ตัวนี้หมุน สิบเอ็ดจุดห้า อันนี้หมุนหนึ่งรอบนะครับ เกียร์ถอย อ่ะเดี๋ยว <coughs> เอาเกียร์หนึ่ง สิบเอ็ดจุดห้า ต่อหนึ่ง แล้วก็เกียร์สองลงไปข้างล่างผลักไปโน่นเกียร์เออผลักมานี่นะครับตรงข้าม เกียร์สองเกียร์สองมาทางนี้ เกียร์สองตัวนี้มันต้องหมุนไปด้านนู้นนะครับเครื่องยนต์จะฉุดไปด้านนู้นเครื่องยนต์อยู่ด้านหน้านะครับติดเครื่องอยู่ด้านนี้ปั่นอยู่ด้านนี้นะครับ ปั่นเครื่องยนต์อยู่ด้านนี้แล้วก็สายพานดึงด้านนู้นนะครับสองเส้นแล้วก็หมุนดึงด้านหน้าไปทางนู้นนะครับหมุน ตัวนี้เกียร์สองจะอยู่ที่เจ็ดต่อหนึ่งนะครับเกียร์หนึ่ง สิบเอ็ดต่อ สิบเอ็ดจุดห้า ต่อหนึ่งเกียร์สอง เจ็ดต่อหนึ่งนะครับ เกียร์สาม เกียร์สามไปนู่นเลยเกียร์สามก็สี่ต่อหนึ่งนะครับตัวนี้สี่ต่อหนึ่งอ่า สี่จุดห้า ต่อหนึ่งนะครับ สี่จุดห้า ต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็เกียร์ถอย เกียร์ถอยเป็นสิบหกต่อหนึ่งนะครับนี่นะครับ หมุนสิบหกรอบต่อหนึ่งรอบนะครับ เกียร์ถอยสิบหกต่อหนึ่ง เกียร์ถอยสิบหกต่อหนึ่ง เกียร์หนึ่ง สิบเอ็ดต่อ สิบเอ็ดห้า สิบเอ็ดจุดห้า ต่อหนึ่ง นะครับเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์ถอย นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ให้ท่านดูนะครับ เอามาสาธิตให้ดูนะครับ เวลาใช้งานจริงนะครับ ตรงนี้ วิดีโอยังไม่มี ใครที่จะถ่ายมาให้ดูนะครับ เวลาที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะถ่ายมาให้ดู ตอนนี้คือยังเรียกว่า ยังเป็นลิขสิทธิ์ของแต่ละท่านนะครับสำหรับท่านใดที่เอาไปทำแล้วนะครับ แล้วมีวิดีโอส่งมาให้เรานะครับ มีส่วนลดให้อีกนะครับ ก็ ตรงนี้เราก็เอามาให้ดูนะครับ สาธิตวิธีประกอบนะครับ เราก็มีอุปกรณ์จัดชุดไว้ให้นะครับ หลายแบบนะครับ สามารถที่จะ สั่งได้ในแคตตาล็อกเลยนะครับ ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เข้าไปดูนะครับในแคตตาล็อกnagprat เอ็ม ที ที Shop นะครับ แล้วก็ร้านnagpratบริษัทnagpratนะครับ ผลงานnagpratผลงานnagpratนะครับ ก็สามารถที่เข้าไปดูได้นะครับ ตรงนี้ เราเอามาให้ดูนะครับสำหรับที่ท่านต้องการนำไปใช้งานนะครับ ก็ ติดต่อเข้ามานะครับ ลองเข้าไปดู ในเว็บหรือใน LINE ในเฟซใน โซเชียลที่ท่าน ถนัดนะครับ ก็เข้าไปดูได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใหม่ๆนะครับ ที่เข้ามานะครับ จะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป ถัดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขกับการใช้อุปกรณ์เหล่านี้ สวัสดีครับ